ขับรถมาตั้งไกล มาเก็บกระถินถึงนี่
อย่าบอกนะว่าไลฟ์สด
ไม่ไลฟ์สด
อย่านะ
ใครจะไปกล้าไลฟ์สดจะไปบ้าหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยโห
โอ้โหโอ้โห
ย
มึงมึงมึงนะมึง
อย่า
อย่าอะไรแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
ไลฟ์แน่
ไลฟ์ที่ไหนแล้วไม่ได้ไลฟ์
เอาออก
ไม่เอาไม่ได้ทำอะไร
อายคนอื่นเขา
อายใครล่ะทุกมัน
คนอื่นเขาดู
ไม่เกี่ยวเลยล่ะของมันอยู่ข้างทางเก็บไว้ก็ แก่ตายหมด เนี่ยฮะมาจากกรุงเทพ มาเก็บกระถินถึงโคราช ดูเอาไว้ เพราะความโลภครับโน้มสะพังหมดแล้วเนี่ย สุดยอดจริงๆเขาคนนี้หากิน ที่ไหนไม่ได้หรอกนี่หักหัก นี่ทาซานอยู่ไหน เมียทาซานชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
เมียทาซานชื่ออะไรไม่รู้แต่เนี่ยมึง ใช่แน่ๆ หักหมด
เดี๋ยวอีก้อยมันเข้ามาดู
ดูเด้ คนเขามองไปหมดแล้ว
เดี๋ยวอีก้อยมันเข้ามาดู
สมมติไม่เป็นอะไรไม่ได้ไลฟ์สด บรรยากาศดีดีต้นกระถินนี่เป็นของกูอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยเข้าง่ามค่ะ
โอ้ยเข้างามด้วยเข้าวิน
โอ๊ย
นี่แถวบ้านเราไม่มีรางรถไฟดูไว้ นี่ ขับมา ไกลมาก นี่ได้ต้นกระถินต้นหนึ่งเหมือนสวรรค์ของเขาเลยครับ <laughs> ดูเหมือนของเล่น หักดูหักหมดชิบหายหมดดู นี่ไม่เหลือ เร็วจริงๆ ใครจะเก็บมากินได้ต่อพอยังอ่ะ ยังไม่สะสมแก่ใจครับ เดินอยู่ โน่นโน่นฝักอ่อน เอาไหม
ไม่เอา
ฝักอ่อน เนี่ยฝักอ่อนเต็มเลยเนี่ยฝักแก่ด้วย โอ้ยฝักอ่อนก็มีฝักแก่ก็มีโอ้ยเต็มเลยเนี่ย
ไปพอแล้วร้อน
พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอทำไมทำไมถึงพอ พอทำไม โอ้โหดูนี่ครับเต็มมือ สุดยอด แม้กระทั่งหน้ารถ โอ้โหดูนี่ภูมิใจมากยิ้มได้ยิ้ม ยิ้มไหมไหนดูดิ แหมของดีจริงๆไปแล้วพอครับจบกาย
ไปแล้ว